ฮือฝูงประชาไฟฟ้าสุขย้อนแสนสวยเข้า เมืองมูล ฮือเป็นเจ้าจ้าง ยศใหญ่จอมขุน จักเพิ่มพูนปะสูนเมื่อหน้า เมื่อแรงลงไปอย่าฮือออกหน้าเหมือนคนขปาหลังรถ เพราะเอกาตน จักได้อับยศ แก่ไฟฟ้าธานี ฮือกอยห้ำปิด ด้วยความวาจี พระสรณีตุกยากต่ำไต้ ฮือกอยฮักษามาดาที่ไว้ อย่าฮือมีภัยจำจุ กันสามสิบปี จ้านานอายุ จักโกดขึ้นไปเอง เมื่ออ่อนอายุ เปิ้นจักคมเหง เป็นแต่กรรมเอง เว้นหลังเกิดไกล แล้วสั่งหงหินฮืออยู่ใกล้ใกล้ ป่าตาองค์ หน่อฟ้า กันจักเดินไกล ฮือไปเหมือนม้าเสด็จแหล่งลาเมืองคน อินตาสั่งแล้วก็สำแดงหน มักกาองค์ ที่ต่างแหล่งลา กำมานประหนม ฮับปอนแก่งกล้า แห่งอินตาเครื่องติ๊บ สีกันใจ ดาบกล้าเลืองฤทธิ์ แล้วนบกราบไหว้ บาตา ทูลละอองเต้า แล้วขึ้นหงผา เสด็จลงมาสู่หนแห่งห้อง ฮอดถึงสวน ที่มีใจข้อง จอมมาดาแม่ไทย